สวัสดีครับ วันนี้พ่อพงษ์พอเพียงจะพามาดูนี่ ผักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าหลายๆท่านรู้จักหรือยังนะครับ แต่ว่าคิดว่าหลายๆท่านคงจะไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้นะครับ อันนี้นะครับเป็นผักหวานประเภทหนึ่งนะครับ เป็นผักหวานดงนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกนะครับ ชื่อว่า อีน้อยนางแหนนะครับ ชื่อผักว่าอีน้อยนางแหนนะครับ เดี๋ยวมาทำความรู้จักกันเลยนะครับ และนี่ก็คือต้นผักหวานดงนะครับ ที่บางคนเรียกนะครับ หรือว่าอีกชื่อที่เรียกกันก็คือผักอีน้อยนางแหนนะครับ เป็นผักที่มีรสชาติหวานนะครับ นี่เห็นไหมครับเมล็ดนะครับ เมล็ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้ามันแก่นี่ ถ้าแก่จัดๆนี่มันก็จะแตกนะครับ แตกออกจากกันอย่างเงี้ยนะครับ นี่มันจะมีเมล็ดเป็นไอแบ่งเป็นสาม เห็นไหมครับ เป็นสามซีกนะครับ เป็นสามซีกนะครับ เมล็ดก็จะมี3เมล็ดครับอยู่ในเนี้ยนะครับ บางทีก็อาจจะมี4 ถึง 5เมล็ดนะครับ เวลาแก่มามันก็จะแตกออกแล้วก็จะเกิดใหม่นะครับ หล่นลงตามพื้นดินเนี่ยนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าผักอีน้อยนางแหนนะครับ ซึ่งพ่อพงเองก็ปลูกไว้ที่หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็ บางต้นก็เริ่มเป็นดอกนะครับ เห็นไหมครับ เป็นดอกแล้วก็เป็นเมล็ดแล้ว อันนี้ก็คือยอดอ่อนมันจะไม่มีแล้วครับเนี่ย มันจะเป็นยอดแก่แล้วนะครับ นี่ แบบนี้นี่จะไม่นิยมรับประทานนะครับ เพราะว่ายอดมันแก่ใบมันแก่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ เป็นผักชนิดหนึ่งที่พ่อพงชอบรับประทานมากๆนะครับ ซึ่งอร่อยแล้วก็กิน ในความคิดส่วนตัวของพ่อพงเนี่ยคือมันจะกินง่ายกว่าผักหวาน ป่านะครับ ผักหวานทั่วๆไปอะครับ เนี่ยครับ กินง่ายกว่าผักหวานแบบนี้นะครับเนี่ยผักหวานแบบนี้นี่นะครับนี่ครับ นี่ครับ มันได้กินเยอะกว่าครับ เดี๋ยวพ่อพงจะพาไปดูต้นที่อยู่ ในบ้านนะครับ จะมีต้นที่พ่อพงปลูกไว้ บริเวณข้างบ้านอีกก็มีนะครับ อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตรงนี้จะอยู่หน้าบ้านครับ เดี๋ยวจะพาไป ที่ข้างบ้านนะครับ นี่ครับ ที่ข้างบ้านของพ่อพงนะครับ ตรงนี้นี่ยอดกำลังอ่อนเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะเก็บไป นึ่งกินกับน้ำพริกนะครับนี่กำลังกินเลยครับนี่ยอดแบบนี้นะครับ นี่กำลังกินเลยนะครับ นี่ยอดอ่อนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเก็บไปเนี่ย แบบนี้ครับนี่ ยอดอ่อนๆแบบนี้กำลังกินนะครับ เราสามารถเอาไปนึ่งกินกับน้ำพริก ไปลวกกินกับน้ำพริกก็ได้ หรือเอาไปแกงใส่เห็ดเหมือนแกงผักหวานป่าเนี่ยนะครับ ก็ได้ เอาไปแกงอ่อม แกงใส่อะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เราชอบครับเนี่ยนี่ครับ ยอดแบบนี้เนี่ยนะครับกำลังกินนะครับ นี่ยอดอ่อนๆเนี่ยนะครับ นี่ กำลังแกงเลยครับเนี่ยแบบนี้ครับนี่ ยอดกำลังดีเนี่ยขนาดเนี้ยครับนี่ ยอดกำลังน่ารับประทานเลยเนี่ยครับเนี่ย เดี๋ยววันนี้พ่อพงก็จะเก็บนะครับ เป็นผักหวานชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งมี ประโยชน์มากๆนะครับ เห็นบอกว่านะครับคุณค่าทางสมุนไพรเนี่ยนะครับบำรุงน้ำนมแม่ลูกอ่อนเป็นอย่างดีเลยนะครับ คือใครที่ไม่ค่อยมีน้ำนมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอารากนะครับ รากของต้น อีน้อยนางแหนเนี่ยนะครับ ไปต้มดื่มนะครับ ก็จะช่วยบำรุงน้ำนมเป็นอย่างดีเลยนะครับ อันนี้พ่อพงตอนไว้นะครับ ยังไม่ได้ตัดเอาปลูกนะครับ มีรากแล้วนะครับนี่ มีรากอยู่นะครับ ยังไม่ได้ตัดไปปลูกนะครับ ตอนไว้เนี่ยนะครับ ตอนไว้นานแล้วครับ เดี๋ยวรอฝนมาสักหน่อยก็จะตัดปลูกครับ นี่แหละครับ คือผักอีน้อยนางแหนนะครับ